สวัสดีค่ะนักเรียนก่อนที่เราจะขึ้นการแยกตัวประกอบพหุนามดีกรีสูงกว่าสองเนี่ยครูขอทบทวนเรื่องเกี่ยวกับการแยกตัวประกอบของพหุนาม จากที่เราเรียนในชั้นม สอง มานะคะ ก็คือผลต่างของกำลังสองก็อย่างเช่นว่าหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองตัวหน้าเราให้เป็น A ตัวหลังให้เป็น B คือหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสอง หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองผลต่างกำลังสองก็คือ หน้าลบหลังใช่ไหมเราก็จะแยกเป็นสองวงเล็บได้คือหน้าลบหลัง คูณกับหน้าบวกหลัง อันนี้คือผลต่างของกำลังสอง อย่างเช่นโจทย์ โจทย์ก็คือ x กำลังสองลบหกสิบสี่ x ยกกำลังสองลบหกสิบสี่ ตัวหน้าก็คือ x กำลังสอง x คูณ x ใช่ไหมคะเราก็เหลือแต่ตัวหลังตัวหลังหกสิบสี่อะไรคูณกันได้หกสิบสี่ลูกก็ต้องคิดไป นะคะจำนวนเดียวกันก็คือ แปดยกกำลังสองใช่ไหมคะเราก็แยกเป็นสองวงเล็บเลยก็คือตัวหน้าคือ x ใช่ไหมคะ x ลบแปดหน้าลบหลังคูณกับหน้าบวก หลัง ไหม มันก็ไม่ยากนะคะนี่คือผลต่างกำลังสองนะคะ โจทย์อีกข้อหนึ่งอย่างเช่น x ยกกำลังสองลบสองร้อยยี่สิบห้า ก็คือ x กำลังสอง สองร้อยยี่สิบห้าอะไรคูณกันได้สองร้อยยี่สิบห้า ก็คือสิบห้ายกกำลังสองไหมคะ ถ้าเป็นสองตัวครูจะใช้วงเล็บ ใส่ไปด้วยเพื่อเราจะได้ไม่งงเนาะ หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองก็คือหน้าก็คือ x ลบสิบห้าหน้าลบหลังคูณหน้าบวก หลัง นี่เรียบร้อยละนี่ผลต่างของกำลังสอง ต่อไป ถ้ากำลังสองสมบูรณ์ ก็คือ a บวก b ทั้งหมดยกกำลังสอง ก็คืออะไรคะหน้ากำลังสองบวก นักเรียนต้องจำเสมอ สอง หน้าหลังก็คือ a b ตามด้วย b ยกกำลังสอง อันนี้คือกำลังสองสมบูรณ์ นะคะ โจทย์อย่างเช่น x บวกสามทั้งหมดยกกำลังสอง เราก็มาดูหน้ากำลังสองก็คือ x ยกกำลัง สองใช่ไหมคะบวก สองตัวหน้าเป็น x และตัวหลังเป็นอะไรคะ ตัวหลังเป็นเลขสาม ใช่ไหมคะและบวกด้วยสามยกกำลังสอง ต่อไปเข้าใจนะคะ เราก็จะได้เท่ากับอะไรคะ ตัวหน้า x กำลังสองบวก บวก สองคูณสามเป็นอะไร หก x บวกสามคูณสามเป็นเก้า นะคะ อันนี้คือ กำลังสองสมบูรณ์ อีกอันหนึ่งนะคะ อย่างเช่น y บวก เก้า ทั้งหมดยกกำลังสอง y บวกเก้า ตัวหน้าคือ y ใช่ไหม ตัวหลังคือเก้า ก็คือ y กำลังสองบวก สองหน้า หน้าคือ y ตัวหลังเป็นเก้า บวกเก้ายกกำลังสองใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า y ยกกำลังสองบวกสอง เก้าเป็นเท่าไหร่คะ สิบแปด y เก้า เก้า แปด สิบเอ็ด อันนี้คืออยู่ในรูปกำลังสองสมบูรณ์ ในรูปการบวก แต่ถ้ากำลังสองสมบูรณ์ในรูปการลบ ก็ได้เหมือนกันหน้าลบหลังทั้งหมดยกกำลังสองก็คือหน้ายกกำลังสองลบ สองหน้าหลังตามด้วยหลังยกกำลังสองอันนี้ ก็เช่นเดียวกัน นะคะ อย่างเช่น x ลบห้าทั้งหมดยกกำลังสอง เราก็ดูซิ ตัวหน้าก็คืออะไรคะ x กำลังสองลบ สอง ใส่สองไปก่อน หน้าคืออะไร หน้าคือ x และหลังล่ะ หลังคือห้า และตามด้วยหลังยกกำลังสอง ใช่ไหมคะ ต่อไปผลสำเร็จต่อไป x กำลังสองลบ สองคูณห้าเป็นเท่าไหร่คะ เป็น สิบ x บวกด้วยห้า ห้า ยี่สิบห้า เสร็จหนึ่งข้อละ ยากไหมคะ ต่อไปอีกอันนึง อย่างเช่น x ลบ สอง y ทั้งหมดยกกำลังสอง อันนี้มี พจน์หลังมีสองเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยละ อ่ะ เรามาดูด้วยกันสิ เราจะไม่ง่าย พจน์หน้าก็คือ x กำลังหน้ากำลังสอง x กำลังสองลบ ใส่สอง ตัวหน้าคืออะไร ตัวหน้าเป็น x แล้วเราดูพจน์หลัง พจน์หลังเป็นเลขอะไรคะ สอง วาย ใช่ไหม ก็คือ สอง วาย และตามด้วย สอง วาย ใส่วงเล็บทั้งหมดยกกำลังสอง หน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังยกกำลังสองใช่ไหมคะ เราก็จะได้ x กำลังสองลบ สองคูณสองเป็นอะไร สี่ x y ตามมาเลย ใช่ไหมคะ สองยกกำลังสองเป็น สี่ วาย ยกกำลังสอง แค่นั้นละ อันนี้คืออยู่ในรูปกำลังสองสมบูรณ์ กำลังสองสมบูรณ์ ซึ่งนักเรียนจะต้องนำความรู้การแยก ผลต่างของกำลังสองและกำลังสองสมบูรณ์ไปใช้ในการแยกตัวประกอบของพหุนามดีกรีสูงกว่าสองในชั่วโมงต่อเดี๋ยวเราจะเจอใน การแยกตัวประกอบของพหุนาม เป็นผลต่างกำลังสามต่อไปนะคะ